สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาสรุปนะครับข่าวลือนะในวงการกล้อง Canon ของเรานะครับ มันเป็นข่าวลือที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็น Official นะว่ามันจะออกมาแต่ว่าก็มีคนให้ความสนใจค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้ข่าวลือเนี้ยมันมีความน่าจะเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วกันเนาะกับเจ้าตัว Canon EOS R5s นะครับ ก็จากคนที่เขาแชร์กันมาเนี่ยนะครับ เท่าที่ผมดูสเปคอ่านสเปคนะ ชื่อรุ่นเนี่ย EOS R5s อันนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการว่าจะใช้ชื่อรุ่นนี้ แต่เจ้าตัวฟังก์ชันที่เขาให้มาเนี่ยก็คือเซ็นเซอร์ความละเอียดระดับ 90 ล้านพิกเซล นะครับ คือผมจะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่าไอ้ตัว R5s ที่เขาล่ำลือกันมาเนี่ย มันจะเป็นตัวเดียวกับ R5 แต่เป็นในเวอร์ชั่นของการตัดฟังก์ชันวิดีโอออกไป แล้วก็ไปเน้นภาพนิ่งแทน เห็นข่าวลือว่าราคาจะใกล้ๆกันกับเจ้าตัว R5 ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดแหละนะว่าเฮ้ยราคามึงออกมาเท่ากัน แต่ฟังก์ชันมึงไปเน้นภาพนิ่งแล้วไม่เน้นวิดีโอเนี่ย มันจะมีคนซื้อหรือเปล่านะครับ เอาจากความคิดเห็นส่วนตัวของผมก่อนแล้วกันนะ ผมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีคนซื้อหรือถ้ามีก็อาจจะน้อย เพราะอะไร อย่าลืมนะครับว่าในปี 2021 เนี่ย กล้องเนี่ยมันไม่ควรที่จะเป็นกล้องที่เน้นด้านใดด้านหนึ่งและอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่มีฟังก์ชันอะไรเลย นึกออกไหมคือเราซื้อกล้องมาเนี่ยอย่างน้อยๆกล้องนั้นมันก็ควรที่จะถ่ายภาพนิ่งได้ถ่ายวิดีโอก็ดี ต่อให้กล้องตัวนั้นเนี่ยจะเน้นภาพนิ่งขนาดไหนเนี่ยวิดีโอคุณก็ต้องไม่แย่ เพราะมันหมดยุคแล้วที่เราจะแบบเฮ้ยกล้องตัวนี้เน้นภาพนิ่งอย่างเดียววิดีโอห่วยแตกไม่เป็นไร เราซื้อกล้องวิดีโอมาอีกตัวหนึ่งณปีนี้2021อ่ะช่วงโควิดเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับ มันควรที่จะเป็นอะไรที่จบในตัวเดียวเลย หรือแบบตัวเดียวเนี่ยสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง อาจจะไม่ต้องดีมากก็ได้แต่ว่าขอให้มันใช้งานได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งจากที่ผมดูมาเนี่ยนะครับความละเอียดเซ็นเซอร์ 90 ล้านพิกเซล มีฟังก์ชันการทำงานเหมือน Pixel Shift นะครับ ถ่ายภาพความละเอียดสูงกว่า 300 เมกะพิกเซล อาจจะเหมือนกับตัว Fujifilm GFX 100 ที่ถ่ายภาพ 16 เฟรม และสร้างภาพความละเอียดสูงถึง 400 MP หรือ 400 ล้านพิกเซล ผมว่าในชีวิตจริงเราไม่น่าจะได้ใช้กล้องถึงขนาดนี้นึกออกปะทุกวันนี้อย่าง Sony ที่ความละเอียด 60 ล้านปะตัว R มัน ยังแบบเหลือกินเหลือใช้แล้วก็มีน้อยคนมากๆที่จะซื้อไปใช้นะครับ 90 ล้านพิกเซลเนี่ยคุณจะเอาไปใช้อะไรอ่ะถามจริง ทุกวันนี้จริงๆ 20 ล้านขึ้นเนี่ยก็ถือว่าหรูแล้วนะสำหรับกล้องถ่ายรูป เพราะเราถ่ายรูปเนี่ยเรารับงานอีเวนต์งานแบบสเกลใหญ่ๆหน่อยก็เอาไปปริ้นไปปริ้นอย่างมากสุดความละเอียดก็ประมาณ 5,000 5,000 คูณ 4,000 กว่าๆหรืออาจจะเป็น 6,000 คูณ 4,000 อ่ะ ความละเอียดมันอาจจะประมาณนี้เนี่ยคือ max สุดแล้วนะที่เอาไปปริ้นให้กับลูกค้าที่เราไปถ่ายอย่างพรีเวดดิ้งไปถ่ายงานปริญญาอะไรเงี้ยแล้วเรารับปริ้นด้วยมากสุดก็แบบเนี้ยความละเอียด 6,000 คูณ 4,000 แค่นี้ก็แบบเหลือจัดเลยเว้ยจริงๆยังไม่นับงานสเกลแบบปกติที่เราถ่ายมาอย่างสเกลของผมไม่ได้รับปริ้นถ่ายมาก็ส่ง Google Drive แล้วแบบส่วนมากก็ไม่ค่อยเอาไปปริ้นด้วยส่วนมากก็เอาไปลงเฟซลง IG ลงเฟซเนี่ยความละเอียด 2048 นะครับ 2048 เนี่ยเอาจริงแค่กล้อง iPhone อ่ะก็ชัด จริงๆจริงๆแค่ R6 อ่ะ 20 ล้านพิกเซลอ่ะก็แบบเหลือกินเหลือใช้แล้วอ่ะอันนี้ 90 ล้านพิกเซลนะครับคือนอกจากว่ามันจะไม่ได้เอาไปทำประโยชน์อะไรแล้วเนี่ยมันยังหนัก memory แล้วก็หนักเครื่องด้วยเวลาเรา port เข้า Lightroom คิดดูว่า 90 ล้านพิกเซลเนี่ยไฟล์หนึ่งแม่งกิน storage ไปเท่าไหร่แล้วมันแบบ เราจะจำเป็นการใช้ขนาดนั้นเหรอ 90 ล้านคือมันคือทุกวันนี้ความชัดอ่ะมันมีอ่ะก็ดีนะแต่ชัดเกินไปก็ไม่ดีนึกออกปะเวลาเราไปถ่ายแบบถ่ายอะไรเงี้ยรูปที่ชัดกับรูปที่สวยเนี่ยมันคนละนิยามกันเลยนะครับในมุมของช่างภาพเนี่ยในมุมเราเล่นกล้องเนาะกล้องยิ่งชัดกล้องยิ่งคมเนี่ยโอ้ยยิ่งดียิ่งสะใจถูกปะแต่ในมุมของลูกค้ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับคนที่แบบถ่ายรูปจะรู้ดีไว้ว่า กล้องคมกล้องชัดเนี่ยลูกค้าแม่งไม่สนอะไรหรอกขอแค่รูปนั้นอ่ะมันทำให้ตัวลูกค้าเขาอ่ะ ดีก็พอสวยก็พอ รูปที่สวยคือไม่จำเป็นต้องคมก็ได้ครับจริงๆกล้องบางรุ่นอ่ะแบบถ่ายออกมาภาพไม่ได้คมเลยนะแต่ถ่ายออกมาแล้วเฮ้ย skin tone สวยหน้าเกลี่ยผิวดีไม่มีสิวทำให้แบบดูผอมได้อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคือรูปที่สวยของลูกค้าครับแต่ในมุมของช่างภาพเนี่ยมันคือไม่ใช่นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยมุมมองของช่างภาพกับมุมมองของลูกค้ามันจะไม่เหมือนกันเว้ย นะแล้วไอ้90 ล้านเนี่ยผมว่ามันเหลือกินเหลือใช้เกินไปมันโอ้โหถ้าเปิดมาแล้วราคานะในกรณีที่ราคามันเท่ากับ R5 ปกติอะยังไงคนก็เทไปซื้อ R5 อยู่แล้วครับคืออย่าง R5 เนี่ยความละเอียดก็ประมาณ40 ล้าน50 ล้านเงี้ยเหลือกินเหลือใช้ถ่ายวิดีโอได้ 8K อีกนึกออกไหมมันแบบถ้าราคาออกมาเท่ากันนะผมบอกเลย R5s เนี่ยคนซื้อแบบน้อยมากคือจะต้องแบบซื้อไปเพื่อที่เก็บสะสมหรือซื้อเพื่อไปลองแล้วก็ขายมือสองต่อผมว่าไม่มีใครซื้อแบบจริงๆจังๆด้วยซ้ำถ้าเกิดออกมาราคาทับลายกันนะแต่กรณีที่ออกมาแล้วราคาถูกกว่าอันนี้ก็อาจจะ เป็นไปได้ยากเหมือนกัน เพราะว่าความละเอียด 90 ล้านพิกเซลเนี่ยนะครับทำออกมาแล้วราคากล้องจะทิ้งห่างกับ R5 เนี่ยผมว่า R6 ก็จะขายไม่ออก R6 ก็จะขายไม่ออกถ้าเกิดว่าทิ้งราคากันห่างอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับ ย้ำว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยยังไม่ได้เป็น Official แบบ 100% จริงๆ มันไม่มีความ Official เลยแหละ แต่ว่าก็เห็นข่าวลือที่เขาต่างประเทศเขาตั้งกระทู้กันนะครับ อันนี้ก็เอามาให้ฟังกันแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยถ้ามันออกมาเนี่ยมันมีความน่าจะเป็นที่จะมีโมเดลแบบนี้ออกมามากน้อยขนาดไหนเนาะแต่ส่วนตัวของผมผมรู้สึกว่ามันจะต้องมีอะไรที่มากกว่าการที่เป็น 90 ล้านพิกเซล แล้วก็ในเรื่องของราคาอะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าแสนนะ เพราะว่าถ้าต่ำกว่าแสนราคาก็จะไปกระทบกับ R6 ใช่ไหมแล้วสเปคเท่าที่เขาเล่ามาเนี่ยมันแทบจะดีกว่า R6 หลาย ๆ ด้านนะครับ อย่าง R6 เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนในเรื่องของความละเอียดของกล้องที่แค่ 20 ล้านพิกเซลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ไปเน้นวิดีโออะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าออกมาพร้อม R6 ราคาเท่ากันอะไรเงี้ย ไม่ใช่ออกมาพร้อม ออกมาราคาเท่า R6 อะไรเงี้ยผมว่าก็น่าจะเป็นคู่มวยที่สูสีนะผมว่า นะครับ อันนี้ก็ต้องรอดู Official กันต่อไปนะ เห็นเขาบอกว่าจะเปิดตัวภายในไตรมาสที่ 1 ของปี 2021 ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเขาพูดมาอย่างนี้ผมว่ามันก็น่าจะมีแล้วแหละสำหรับเจ้าตัว R5s นะครับ อันนี้ชื่อยังไม่เป็นทางการนะ แต่ผมขอเรียกอย่างนี้ไปก่อน ไตรมาสก็ประมาณมกรากุมภามีนาประมาณเนี้ย เราก็อาจจะได้เห็นเจ้าตัว เรียกว่าเป็นตัวรุ่นน้องมั้ง น่าจะเป็นตัวรุ่นน้องของเจ้าตัวซีรีส์ R นะครับผม โอเคนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นยังไงกับเจ้าตัวซีรีส์ R5s นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันแล้วกันเนาะนะครับผมก็หากใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ